เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิบแบบบาทนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กับ Yorn นะครับผมใน rank ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ดาวผมจำไม่ถูกนะ ไอ ดี นี้นะครับก็วันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเล่น Yorn สายต้องห้ามนั่นก็คือสาย slow นั่นเองนะครับผมซึ่งสายนี้เนี่ยเขาบอกว่าใครออกของเซตเนี้ยก็ต้องโดนด่านะครับผมแต่ผมก็ค่อนข้างคิดว่าเกมเนี้ยเล่นได้นะเพราะว่าเกมเนี้ย ฮีโร่เขาก็ไม่ได้ดุแบบล้วงดุมากนะครับผมก็เอาออกเลยครับขวานฟอสคีบมูลามาเลยมูลาอยู่ไหนนี่ไม่ออกก่อเกิดนะครับผม <laughs> ผมบอกเลยว่าถ้าถึง late อะถึง late ได้นะผมยิงยับแน่ๆครับผมเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยมีแท้งสองตัวนะใคร roam ครับอ้าววันเดอร์เองต้อง roam บอกว่ามาหลอดก็ roam ได้นี่หว่าแล้วแต่นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า Yorn สายเซตต้องห้ามจะเป็นยังไงแต่เราก็รูดไปครับ เอาเฮ้ยเพน่ามาโอ้โหสลิมรูดครับผมเวลาผมรูดเนี่ยผมชอบกดรูปรูปฮีโร่เขานะโอ้โหมันจะเอาค่าโอ้โหเพนว่ะผมอยู่ไม่ได้มาวันเดอร์มาแล้วรูดไปหนึ่งทีเดี๋ยวผมขอเคลียร์ creep ชุดนี้ก่อนนะครับผมเสี่ยงตายก่อนนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวกลับบ้านนะครับผมโอเค mage มันหายด้วยล่ะผมต้องถอยแล้วนะครับผมกลับบ้านกลับบ้านอืมมันจะมาเวทแดงว่ะเฮ้ยเฮ้ยรูดเอาดีเร็วมาเอาแล้วไงแตกไปหนึ่งว่ะมาหลอดเรามาเอ้ยตูเลนมามายิงยิงยิงโอ้โหดึงสวยจัดวันเดอร์ roam นี่มันมีประโยชน์แบบนี้นี่เอง <laughs> เอาจริงๆวันเดอร์เนี่ยผมว่ามันก็ดึงง่ายกว่าแก๊กไหมผมว่าง่ายกว่านะครับผมเพราะว่าดูเหมือนว่า skill มันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านิดนึงนะโดนง่ายกว่านะครับมาเราก็ลูดล่างเอ้ยวันเดอร์โอ้โห patch ใหม่ป้อมมันตีแรงกว่าเพื่อนเราเข้าไปไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ป้อมตีเรานะครับผมเราเพิ่งเลเวลสามเองนะเองจะเข้าไปหลังป้อมไม่ได้นะเว้ยเพื่อนจริงๆมาว่ะด้วงเอ้าด้วงเข้าไปอีกด้วง patch ใหม่ป้อมตีแรง เองเข้าอย่างเงี้ยเองก็ไปแจกเขาอีกนะครับผมเออฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่า Yorn เนี่ยได้ข่าวว่า patch หน้าเนี่ยก็โดน nerf นะครับผมคือเอาตรงเนี่ยมันก็ไม่มีใครหยิบเล่นอยู่แล้วนะณณตอนนี้นะครับแต่เขาก็ยัง nerf นะเหมือนอย่างเทวนาอย่างเงี้ยก็ยังโดน nerf นะครับผมเศร้าเลยว่ะจริงๆมาเลนบนครับมาเราลูดป้อมด้านล่างแตกแล้วมันจะปาหอกใส่เราโอ้โหผมสปินวันเดอร์วูแมน ulti แล้วถอยก่อนโอ้โหเรียมะมาจิ้มอีกวันเดอร์เราขอโทษเราไปหยิบเพิ่มเลือดเอ้แต่ผมว่าเขาตายดีนะแต่ผมก็ไม่ควรหยิบนะเมื่อกี้นะครับผมแต่แบบว่าเดินไปหยิบแล้วนะครับ เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยลูดโอ้โหอีนี่จะตาย อีนี่จะตายครับผมผมเก็บ Feel the Sun ไว้โอ้แต่มันได้ฮิวไปแล้วว่ะ ลูดไปก่อนหนึ่งทีสวยจัด ลูด ยิง Feel the Sun โอ้โหไอเรียวมามาบังให้ โอเคไม่เป็นไร โดนยีน่าเอ้ยเราโดนยีน่าเนียนกลางนะครับผม มา ด้านบนย้ำอีกรอบ โอ้โหวันเดอร์ เอ็งตายว่ะผมบอกเลย เอ็งตายเพื่อนโอ้โหถอยเลย มากลับบ้านครับผม คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ เอ้ยด้วงเอาอีกแล้วโอ้โหเอ็ง หนี กูตาย โอ้โห หนี โอ้โหสลิมฟิกเกอร์แล้วผมก็ตายแทนด้วง โอ้โห เอาว่ะคือตอนนี้เนี่ยพอดาวสูงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยฆ่ากันได้เยอะๆแล้วนะครับผม เนี่ยแปดนาทีฆ่ากันไปนิดนิดเดียวเองนะ ขอลูดหน่อยโอ้โหลุงมันจะเอาเราวะ โอ้โหลุงลุงโอ้โหโอ้โหลุงโดนลุงไล่ว่ะโอ้โห เมื่อก่อนเราเคยไล่ลุง <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ ฟาร์มฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดาบคีก่อนนะครับ อืม ด้วงเอาแล้ว ตอนนี้ผมมีสลิงสติงกับดาบคีนะครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะทีมไม่ไหวอ่ะ ทีมไม่ไหวเลยครับ ไหวไหมวันเดอร์ลูดไปหนึ่งทีโอ้โหเลี้ยวมาอย่างแรง ไม่น่าเอาตูเลนมาคลิกแนกบอก เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นขวานสโลนะครับผม ได้ขวานอาจจะสู้ได้นะตัวสู้พ่อมดไม่ได้สักนิดเดียว ตูเลนนะนะซีซีก็ไม่มี อืม ใจเย็นครับใจเย็นครับสิบนาทีแล้วผมว่ารอผมเลดอะ รู้เรื่องยีน่า ยีน่าอ้าวแล้วไง ศพที่สองจากยอน โอ้โหวันเดอร์ ulti พลาดเรามีขวานแล้วยิงหนีไป อย่าโอ้โหแล้ววันเดอร์เองจะเข้าทำไมวะ เราใส่มาหลอดมันตายอยู่แล้วนะครับผมโอ้โห มามาเรามีขวานครับเรามีขวาน ประคับประคองไปก่อนครับผมตอนนี้นี่สู้ไม่ได้เลยครับ ออกมูลาก่อนเลยคือตอนแรกกะว่าออกฟอสเขียบนะแต่ตอนนี้ต้องออกมูลาก่อนนะครับถ้าไม่ออกมูลาเนี่ยผมบอกเลยว่าแพ้นะครับผมชาติไหนจะมาไฟป่า <laughs> ด้านบนอีกนิดหลุดว่ะ โดนโดนไหมไม่มั่นใจครับ ได้นะเออสวยอยู่ โอเคมาครับยิงเช็คหญ้าไปหนึ่งทีไม่มีใครอยู่ เอ้าเฮ้ยมันอยู่ได้ไงอะ งงเลี้ยวมามาโอ้โหเราซิกแซกโอ้โห โอ้โหตูเลนแตก ไอเลียวมะนี่คือแบบว่าชอบเล่นทีเผลอนะผมหมั่นไส้มันว่ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเลียวมะอยู่ในหญ้าว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำเนียนให้ให้มันวาร์ปก่อนอยู่ในหญ้าเนี่ยผมว่านะ ยิงสูงๆไป <laughs> นี่เขาเรียกว่า sense โอ้โห ผมบอกเลยนี่เขาเรียกว่า sense ครับผมเอาว่ะคองได้ครับ สวยเราได้มูลามาแล้วนะครับต่อไปชิ้นสุดท้ายขึ้น Frost Cape นะครับผมบอกเลยว่ารู้เรื่อง คือยอนจะกลายเป็น god เหลือสองตัวเองนี่ไงลูดอ่ะไอ้ลุงลุง ลูดไปก่อนมายิงเพหน้าก่อนเลยแล้วลุงก็ตามไปครับผมเออตายตามไปนะลุงนะ เอาละมันถึงเวลาของผมแล้วเว้ยเพื่อนๆสิบสามนาทีมันถึงเวลาของ Yorn late game ครับผมบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาของ Yorn แล้ว ขอได้ Frost Cape เร็วๆก็ ลูดยับ มา อีกประมาณสองร้อยโกผมจะได้ Frost Cape มันราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ Frost Cape มาแล้วจ้า เอาแล้วครับนี่คือ slow คูณสามนะ มีแดงมี Frost Cape มีขวานโอ้โหอย่าง slow เอาแล้วไง นี่แหละสายสายต้องห้าม <laughs> ยอนสายต้องห้าม มา ถึงเวลาที่ผมจะพังงาด โอเคมาครับผมลูดยับยับมาลูด เรารูดใครจะล้วงเราก็ไม่ถึงหรอกผมมั่นใจ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวล้วงแบบวิบวับเลย ลูด โดนไปดิครับ ลูดอย่างมันเอาแบตเตอรี่มาอีกแล้ว <laughs> มือถือแบตไม่เคยเต็ม โอเคก็ ไม่ได้ป้อมทีนะครับผมก็ รอทีมครบนะครับ ไปเอาไข่มังกรครับสิบห้านาที ดวงตายด้านบนผมว่าวันเดอร์ตายตาม ทำไมต้องไปตายตอนที่เราจะเอาไข่วะ ความจริงเนี่ยรอหน่อยนะแล้วก็ให้ผมเอาไข่แล้วก็รวมห้าจบเกมได้นะครับผม ขอโทษฟิกพลาดตัวเรียนบอกว่าอย่าไปคนเดียว ผมว่าเดี๋ยวผมขายสลิงสติงออกเป็นกรงเล็บขี้ดีกว่าผมต้องการทำให้ขวาน slow มันใช้ได้ทีๆนะครับ มาไปลุยรอเพื่อน ครบแล้วมาครับผมครบแล้ว เอาเอาเอาเลี้ยวมาโดน slow ไปครับผมเดินไม่ออกเรียบร้อย เรียบร้อยยีน่ามาจะล้วงเราถึงหรือเปล่า ตายก่อนล้วงไงเอาสลิม ติดขวาไปนะสลิมเมื่อกี้ ไอเลียวม้าหลายรอบแล้วมานี่เลียวม้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปดันคลิปก่อนครับตรงกลาง เลียวม้า slow คูณสาม โดน slow คูณสามไปว่ะ เอาว่ะ ผมบอกเลยนี่แหละคือเวลาที่ยอมพังงาดนะครับ มาโอ้โหพอมีกรงเล็บแล้วก็รูดเร็วมากนะครับผม รูด สโลเห็นไหม รูดไปหนึ่งทีรูดนี่ครับจิ้มลูกจิ้มลูกสลิมแล้วเราก็รูด จะว่าจะรูดศพสลิมซะหน่อย มา รูดเรียบร้อย ชนะ <laughs> นี่คือพลังของ Yorn สายต้องห้าม late game นะครับผมเอาจริงๆนะเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆออกทั้งขวานทั้งฟอยเข็บแล้วรู้สึกว่าแบบ ยิงไม่ตายจริงๆอ่ะก็ขายสักอย่างหนึ่งทิ้งนะครับผมแล้วก็ไปออกเฟเนทูอะไรพวกนี้
My bow
ก็ได้นะครับ
shall bring justice.
ผมทำ damage ไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่ะไปครับกดไลค์ โอ้โหนี่ครับ คะแนนผมอย่างกระโดดอ่ะจริงๆ <laughs> กระโดดจากทุกคน เออถือว่าก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโหดนะสายนี้นะครับถ้าหมอแต่เอาจริงยอนมันก็ต้อง late game นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่า patch หน้ามันจะโดน nerf ขนาดไหนนะครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ